อืม อ่อมน้องงัวยังอุ่นๆอยู่ครับ อืม เนาะ อืม เนี่ย ตอนน้องงัว สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องนาวินทุกคนทุกคนนะครับผมพี่น้องมื้อนี้กะมาพบกับน้องนาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมนะครับผมกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผมมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาแซ่บปานแล่นลงทงนะครับผม มื้อนี้ได้เป็นหยังแล้วเนี่ยได้เป็นอันนี้แน่ครับผมพี่น้อง ได้เป็นน้องงัวครับเนี่ยพักเข้าตกละ เป็นอ่อมน้องงัวครับผม เนี่ยได้เป็นอ่อมน้องงัวแน่นะครับผมพี่น้อง อ่อมน้องงัวแล้วก็ตำใส่ตันพี่น้องง่ายๆเลย แล้วก็ แก้มผักกรอบนะครับผมผักกวางตุ้งบ่เลอะผักหยังละเนี่ยก็ผักสลัดกรอบนะครับตำใส่ตันเผ็ดๆแดงๆเลยครับพี่น้อง พาพี่พาน้องกินข้าวทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานะครับ น้องงัวป่าเพิ่นเอาให้นะครับผม พอไปเอามาวานนี่ ก็เลยว่าเอาไว้ให้บักหลาถ่ายคลิปนะครับผมพี่น้องมาครับ กินข้าวโอ้แมงวันก็หลายขนาดเปิดพัดลมใส่เทิงเตียงก็ได้ครับ ตำใส่ตัน อืม อ่อมน้องงัวยังอุ่นๆอยู่ครับ อืม เนาะ อืม เนี่ย ตอนน้องงัว น้องงัวเนี่ยตำใส่ตันเนี่ยเผ็ดๆเลย แดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้อง แกงใส่ใบผักอีเลิศพี่น้อง อืม อืมมีลูกโดดพร้อมสดเลย มันสิออกมันๆแหน่จักหน่อยใส่ตันคือยังมีมีไข่หรือมีหยัง กรุบๆกรอบๆ บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ มาก็นั่งกินเลยมื้อนี้ ลองน้ำต้มน้องงัว แก้เผ็ดพี่น้อง เจ้าของก็หาบักพริกใส่เติม เผ็ด อืม ตำใส่ตันมันนี่แซ่บครับ ตำใส่ตันโคตรเผ็ดพี่น้องใส่พริกแห้ง เกือบกำหนึ่ง เจ้านี่สิกรุบกรุบพี่น้องแซ่บครับ <laughs> โอ้เผ็ดได้แบบพี่น้อง เผ็ดคัก อืม โอ้ แซ่บ อ่อมน้องงัว อืม โอ้ล้นแล้วพี่น้องเผ็ด ขนาดว่าอยู่เทิงเถียงแล้วยังมีแมงวันครับพี่น้อง เปิดพัดลมไล่เลยเด้ครับ ให้ตันม้วนอ่อนเลย จำหนองง่วน <laughs> แซ่บหน่อย ครับผมพี่น้องเมนูมื้อนี้ก็เป็นน่องงัวเอาจออ๋อเอาจอนะครับอ่อม กับตำใส่ตันง่ายๆนะครับ ผมมื้อนี้กะกับข้าวกับน้ำผมเอามาฝากพี่ฝากน้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนำในเด้อครับฝากเมนูมื้ออื่นเพราะผมจะอย่างมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปน้องนาวินครับกราบสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม